สวัสดีครับ พบกับ Up to Me กันที่นะครับ วันนี้ก็มารีวิวแล้วก็แนะนำวิธีการซื้อของใน Facebook นะครับ ก็สำหรับท่านที่ใช้มือถือนะครับ ก็กดไปที่รูปมันจะมีรูปตลาดอยู่นะครับ ปกติผมดูในคอมนะครับ กดไอคอนรูปเดียวกันนะครับ รูปตลาด มันชื่อว่า Marketplace นะครับ วันนี้ก็เข้ามาดู GoPro Hero ห้า นะครับ GoPro ห้า Black อาจจะ ไว้ไปเที่ยว ไว้ไปเดินตามที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะใช้ GoPro เนี่ย ดูนะครับ เพื่อนๆก็เลือกดูได้นะครับว่า ราคาหรือว่าจะแชทพูดคุยกับคนขายนะครับ ก็ทำได้ง่าย นี่ก็ลองลองทดลองซื้อมานะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ก็ไม่แพงลงทุนหน่อย ว่าจะมาถือมือถือมันก็บางที เราก็ต้องโทรนะครับ อ่ะคราวนี้ลองแกะกล่องดูนะครับ แกะกล่องก็ มีอุปกรณ์นะครับ เพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่มีในกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวก็ดูตามวิดีโอไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ลองทดลองเปิดใช้นะครับ ไม่แน่ใจว่าปุ่มอะไรยังไงมั่ง เดี๋ยวค่อยศึกษาทีหลังนะครับ เบื้องต้นก็ดูก่อนว่าเปิดติดหรือเปล่า ใช้งานได้หรือเปล่า ทดสอบโหมดต่างๆนะครับ กดปุ่มโหมดแล้วก็ ดูโหมดต่างๆ นะครับ ก็ได้รับสินค้ามา อืม ดูแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวใช้งานดีไม่ดีเดี๋ยวถ้าไปเที่ยวนะครับ ก็จะลองใช้กล้องตัวนี้ดู GoPro ห้า ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศเก็บภาพมาฝาก สมาชิกทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ